สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมพระองค์นี้นะจริงๆทีแรกเลยนะผมว่าจะไม่ลงนะแต่ทีนี้ถ้าเราไม่ลงเนี่ยนะครับบางครั้งก็บางคนอาจจะไม่รู้ถ้าไม่ลงก็ไม่รู้ใช่ไหมครับแล้วก็บางครั้งนะถ้าเราไม่ลงเนี่ยนะ ประวัติศาสตร์หรือว่าหลายๆอย่างนะที่แต่ก่อนเนี่ยผมเคยเล่นพระแบบใช้หูเอางี้ดีกว่านะครับผมเคยเล่นพระแบบใช้หูฟัง นะครับแล้วมันผิดนะครับมันไม่เท่ากับว่า เล่นพระด้วยตาและเล่นด้วยหลักฐานต่างๆนานานะครับผมเล่นด้วยความเป็นจริงนะครับ จากนั้นมาผมถึงเข้าใจว่าเฮ้ยฟังด้วยหูไม่ได้นะฟังด้วยหูไม่ได้นะครับผมนะครับผมเปรียบเทียบตัวอย่างนะผมเปรียบเทียบตัวอย่างสักเล็กน้อยนะไม่ได้ก้าวก่ายถึงใครไม่ได้ก้าวก่ายถึงท่านใดบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ว่าใครก็ตามผมต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนว่าถ้าเกิดไปกระทบถูก นะครับต้องกราบขออภัยแต่ว่าไม่มีเจตนานะครับผม ที่จะลบหลู่ใครทั้งสิ้นนะครับผมนะครับอ่ะมาครับผมเปรียบเทียบอย่างเช่นนะครับ อย่างพระสมเด็จหลังตราโล่เป็นต้นนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยผมก็เล่นด้วยความที่ พูดง่ายนะเขาว่าไม่ดีไม่เล่นเราก็ตามเขาครับว่าไม่ดีไม่เล่นเราก็เชื่อเขานะครับโดยที่เราไม่หาหลักฐานเลยว่าเฮ้ยหลักฐานจริงๆแล้วเขามีนะเขามีหลักฐานว่า หลวงปู่นาคเป็นผู้สร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ผมเปรียบเทียบนะครับ จนกระทั่งนะครับมาวันหนึ่งในปัจจุบันนี้นะครับในปี2ปี3ปีที่ผ่านมานี้นะครับ กระทั่งเอาละเริ่มมีคนเขา หาหลักฐานหลายๆหลายๆที่นะครับชมรมหลวงปู่นาคด้วยมั้งนะครับผมเขาก็เริ่มหาหลักฐานแล้วก็ไปเจอแล้วก็เอามาแสดง เท่านั้นแหละครับทุกอย่างจบไหมครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับผมอันนั้นน่ะคือครั้งหนึ่งผมก็เล่นด้วยหูแหละนะครับผมเชื่อเขาอย่างเดียวฟังนะครับโอเคฟังแล้ววันเราไม่ได้ค้นหานะครับไม่ได้ศึกษาไม่ได้ค้นหามันก็เป็นด้วยประการฉะนี้ ปัจจุบันนี้เข้าใจแล้วนะครับผมนะครับและยังมีคณาจารย์หนึ่งนะ อันนั้นก็เล่นด้วยหูเหมือนกัน นะครับสมัยก่อนเล่นด้วยหูกันผมเปรียบเทียบนะอย่างเช่นหลวงปู่ทวดปี13ของทางวัดช้างให้ของท่านพระครูใบดีกาขาว สมัยก่อนเนี่ยผมเล่นด้วยหูครับนะครับรุ่นพี่ผมอะไรเงี้ยเขาก็บอกเลยเฮ้ยรุ่นนี้พวก อย่างนี้ไม่เล่นอย่างนี้เป็นพระอุปโลกนะครับผมทั้งที่ดูแล้วเนื้อหาพิมพ์ทรงต่างๆเขาเป็นพระแท้ คือพระแท้กับพระเก๊มันต่างกันตรงไหนครับมันต่างตรงกาลเวลานะครับแล้วก็พิมพ์พระกับเนื้อหา เขาถึงบอกว่าเล่นพระเล่นอยู่ที่เนื้อหาและพิมพ์ทรงสองอย่างแต่ถามว่าหนักไปทางไหนก่อนต้องหนักไปทางเนื้อหาก่อนนะครับบางคนเนี่ยครับนะครับอย่างเช่นเนี่ยมี หลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจคำว่าถอดพิมพ์ พระถอดพิมพ์เนี่ยมันถอดได้หมดนะครับเหมือนเป๊ะเลยทุกอย่างพิมพ์เหมือนหมดเลยแต่เนื้อหาที่เขาจะทำให้เก่าเนี่ยก็ทำไม่ได้เพราะเขาต้องไปใช้น้ำยาเคมีซึ่งน้ำยาเคมีกับธรรมชาติมันต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับผมและบางคนไม่ได้ใช้น้ำยาเคมีเลยใช้มือถูเอาด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จะมาบอกว่าเป็นของเก่าในยุคนั้นๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่ธรรมชาติที่เราสมมุติว่ามีพระอยู่องค์หนึ่งซึ่งเป็นเนื้อผงหรือเหรียญก็แล้วแต่เถอะต่อให้เหรียญด้วยเราวางไว้เฉยๆอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ กาลเวลามันผ่านไปใช่ไหมครับถ้าเป็นเหรียญก็ฝุ่นเกาะกัดเป็นรูก็มีนะฝุ่นเกาะเนี่ยเกาะคักเกาะติดหนึบแน่นโดนน้ำโดนความชื้นอะไรอย่างนี้นะครับผม ยิ่งเนื้อผงยิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งเนื้อผงเนี่ยยิ่งบ่งบอกเลย นะครับบางองค์เนี่ยของเก๊ที่เขาทำเนี่ยครับ <coughs> ของเก๊ที่เขาทำไม่ใช่พระกุ แต่เขาเอาไปโอ้โหใส่คราบกุเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้อะไรบอกต่อไปต่ออะไรแล้วบางทีมีคราบกุแต่กุมันไม่ใช่เขาไม่ใช่กุแบบนั้นแบบนี้มันก็กลายเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่เนื้อหาเนี่ยสำคัญเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับผมแหมเกินนำมาสนานนะครับผมต้องกราบขออภัยครับกราบให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็เล่นพระด้วยหูไงนะครับผมอ่ะ ปัจจุบันนี้ต้องดูด้วยตาครับเล่นพระต้องดูด้วยตาและศึกษาด้วยความเป็นจริงนะครับผม <coughs> อ่ะพอคุยมาถึงตรงนี้จริงๆองค์นี้ตอนแรกไม่อยากลงละอ่ะตอนไม่ลงก็เดี๋ยวไม่มีคนรู้นะครับก็ต้องเอามาให้หลายๆท่านรู้ท่านสามารถในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยท่านสามารถเข้าไปดูในวิกิพีเดีย นะครับหรือพิมพ์ Google ก็ได้นะครับไปพิมพ์ประวัติดูก็ได้นะครับผมก็จะเกิดขึ้นนะครับผมก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอวัดก่อนเดี๋ยวจะลืมนะครับพระองค์นี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.9 เซนติเมตรนะครับและความสูงอยู่ที่ 2.1 เซนติเมตรนะครับพระองค์นี้นะครับขอเข้ารายละเอียดเลยนะพระองค์นี้นะครับคือพระสมเด็จแหวกม่าน จริงๆเราจะไม่เรียกแหวกม่านก่อนเราจะเรียกกันว่าพระสมเด็จนางใน นะครับฟังแล้วงงไหมครับแปลกนะงงเนาะนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นิดนึงสักเล็กน้อยนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เขาเรียกกันว่าพระสมเด็จนางในนะครับผมเรียกกันว่าพิมพ์แหวกม่านเป็นพระสมเด็จนางในพิมพ์แหวกม่านนะครับผมถ้าคนไม่เข้าใจก็นึกว่าเฮ้ยเป็นพระกูวัดแก้ว ผมบอกเลยนะใครที่แบบซีซัวพูดบอกว่ากูวัดแก้วถูกครับผมบอกได้เลยว่าถูกนะครับ เป็นกูวัดแก้วน่าใช่แต่ว่าองค์นี้เนี่ยพิมพ์นี้เนี่ยนะครับ ตามประวัตินะครับผมสร้างไว้เมื่อปี 2358 นะครับพุทธศักราชปี 2358 แล้วเชื่อไหมครับผู้ที่สร้างคือใครครับ คือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแล้วสร้างนะครับเอาไปเก็บไว้ที่2ที่หลังจากแจกหมดแล้วนะครับเอาไปเก็บไป2ที่แต่ตอนนั้นนะท่านยังหนุ่มอยู่นะครับท่านยังหนุ่มอยู่ท่านยังไม่ชรานะครับผมตอนนั้นนะในสมัยนู้นนะยังไม่แก่มากอ่ะพูดง่ายๆก็สร้างเพื่ออะไรครับนะครับเพื่อแจกมีอยู่2อย่างตามรายงานที่ผมอ่านนะว่าเจอนะ สองอย่างก็คือว่าไปไว้ที่กุ วัดพระแก้วก็คือออกที่วัดพระแก้วและก็ที่วัดระฆังนะครับส่วนตามรายงานเนี่ยเขาจะระบุไว้ว่า ถ้าเป็นของทางวัดระฆังนะส่วนใหญ่นะครับผมจะ ส่วนใหญ่ จะมีปิดทองลงรักปิดทอง นะครับผมโอเค ถ้าเป็นของทางวัดพระแก้วจริงๆวัดพระแก้วสมัยก่อนเขาไม่เรียกว่าเป็นวัดพระแก้วเขาจะเรียกวัง เขาไปเรียกว่าสายวังก็คือเป็นของ สมเด็จพระจารย์โตท่านเอาไปแจกให้กับนางสนม นะครับท่านเจ้าใหญ่นายโตด้วยนะครับผมแจกให้กับ สตรีและเด็กพูดง่ายๆเอาแค่นี้ดีกว่านะเรียกว่ารุ่นนางในก็เพราะอะไรเอาไปแจกให้กับนางในสมัยก่อนเนาะสร้างขึ้นมาแล้วก็เอาไปแจกให้นางในแล้วก็ พระโอรสต่างๆองค์เล็กๆอะไรต่างๆนะเพื่อให้ห้อยนะครับแล้วก็ให้ขอได้ด้วยท่านบอกว่า ห้อยพระแหวกม่านเอาแหวกม่านไม่ใช่แหวกมั่ง ห้อยพระแหวกม่าน แล้วสามารถขอพรได้ ขอให้ทำดีแล้วขอพรได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเกิดเหตุอะไรขึ้นมาให้ขอพรได้ นี่คือหนึ่งในคำที่ผมไปอ่านมานะท่านลองไปหาอ่านได้นะเพราะว่าสิ่งที่ผมค้นพบหรือว่าเจอเนี่ยนะต้องนานแล้วล่ะแต่ว่าเฮ้ยเขามีหลักมันมีประวัติมานะลองเข้าไปวิกิพีเดียว่าสมเด็จนางในพิมพ์คำว่าสมเด็จนางในก็ได้หรือว่า Google ก็ได้นะครับประวัติการสร้างสมเด็จนางในก็ได้ก็จะโผล่ขึ้นมาก็ จะออกมาให้เราเห็นได้ศึกษาได้ฟังได้อ่านกันนะครับผมทีนี้ ใครก็ตามที่บอกของวัดพระแก้วไม่เล่นไม่เล่นก็เรื่องของเขาครับเรื่องของเขาเขาไม่เล่นเรื่องเขาถ้าเราเล่นมันก็เรื่องของเราใช่ไหมครับผมซื้อผมเก็บผมชอบเพราะว่าผมเห็นว่าพระเนี่ยผมบอกหลายๆหลายๆคลิปว่าผมเล่นไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่าน แค่นั้นแหละครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับ พอดูว่าพระแท้เนี่ยผมถึงเอา ผมไม่ได้ฟังว่าใครจะพูดอะไรแต่ว่าผมดูว่าพระแท้ไหมถ้าพระแท้เนื้อแท้ก็จบ พระองค์นี้ผมบอกให้เลยนะเนื้อคล้ายสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมเลยผมบอกให้เลยสองอย่างรวมกันเลยเดี๋ยวมาดูเนื้อหากันนะครับโอ้โหสุดยอดครับดูแลสวยมากๆแล้วองค์นี้ ต้องบอกว่าพิมพ์เนี่ยนะครับสมบูรณ์เนื้อหาสมบูรณ์มากๆเท่าที่เคยมีถ้านะครับในอนาคตการข้างหน้ามีการประกวดต้องขอประชันเลยองค์เนี้ยขอเอาองค์เนี้ยประชันเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมพูดมาถึงตรงนี้นะผมบอกให้ก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับใครจะไปเล่นพระเกี่ยวกับเรื่องใบทรงใบเซอร์เขาไม่มีเซอร์ให้แน่นอนนะครับเพราะเขายังไม่บรรจุเข้าไปในการใบเซอร์แบบรุ่นนี้เขาจะไม่มีการบรรจุใบเซอร์รุ่นนี้นะครับและอีกหลายองค์หลายรุ่นหลายแบบนะนับเป็นร้อยเป็นพันองค์ที่เขายังไม่ได้บรรจุเพราะฉะนั้น คนที่เล่นส่วนใหญ่หรือคนที่ชอบต้องชอบด้วยตัวเองแล้วก็ชอบด้วยการศึกษาว่าเฮ้ยมันมีไม่มี มีจริงไม่มีจริงราคาที่ผมจะเปิดมันก็เบาแสนเบาถามว่าถ้าพระยุคทันสมเด็จโตราคาไม่ถึงหมื่นนะท่านชอบไหมครับท่านอยากได้ไหมครับถ้าท่านคิดว่าเฮ้ยมันใช่แล้วราคานี้แพงไหมถ้าแพงก็ผ่านง่ายๆถ้าดูแล้วเก๊ท่านก็ผ่านง่ายๆแค่นี้ครับง่ายๆนะครับผม ผมออกตัวผมว่าไว้ก่อนว่าผมขายพระทุกครั้งผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านแค่นั้นแหละครับนะครับผม แล้วลองคิดดูถ้าเรามีพระสมเด็จ ของที่ท่านผู้สมเด็จพระจันทร์โตสร้าง แล้วเราค่อยอาราธนาใช้ ไม่ถึงหมื่นท่านว่าคุ้มไหมครับ ถ้าคิดว่าคุ้มก็จัดไปถ้าไม่คุ้มก็ผ่านแค่นั้นแหละครับง่ายๆดูไม่ดีดูไม่ใช่ก็ผ่านครับแค่นั้นนะผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านแค่นั้นแหละครับง่ายๆ โอเคเป็นเข้าใจนะครับผมมาครับเดี๋ยวผมจะ ส่องให้ดูเชื่อหรือไม่ครับพระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์นี้มีเก๊มาหลายสิบปีแล้วนะผมบอกได้เลยว่ามีเก๊มาหลายสิบปีผมถามว่าถ้าไม่มีของแท้ นะส่วนตัวนะไม่มีของแท้ของเก๊จะออกมาทำไมครับ ของเก๊จะออกมาเพื่ออะไรครับ ถูกไหมครับบางคนไม่มีอยากได้ไปรู้ประวัติอยากได้ของเก๊เริ่มระบาดเลยนะครับแล้วพระพิมพ์นี้นะผมบอกให้เลยนะยังมีออกที่วัดดงมูลเหล็กอีกนะ ถามว่าถ้าพระพิมพ์นี้ไม่มีและพระพิมพ์นี้เก๊เนื้อเก๊พระเก๊ไม่มี วัดดงมูลเหล็กจะออกได้ยังไงครับวัดดงมูลเหล็กฝั่งธนเนี่ยครับนะครับเขาจะออกมาได้ยังไงครับสร้างไว้เมื่อปี16แล้วถอดพิมพ์ด้วยเป็นการล้อพิมพ์ถอดพิมพ์เอาองค์จริงเนี่ยไปถอดพิมพ์แต่พระองค์พระจะเบอร์กว่านี้นะครับแต่สร้างไว้เมื่อปี16ปลุกเสกใครปลุกเสกครับคณาจารย์ยุคนั้นบางหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงปู่โต๊ะนะครับแต่ราคาแค่พันกว่าบาท ปัจจุบันเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะพันต้นๆเอาดีกว่า 1,000 ถึง 3,000 บาทประมาณนี้ แต่องค์นี้แพงกว่าเยอะครับแต่ผมขายไม่ถึงหมื่นถ้าใครเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับไม่เอาก็ไม่เป็นไรเข้ามาดูแค่ดีใจแล้วครับถ้าท่านเช่าบูชาไปก็ขอบคุณเดี๋ยวผมจะขยายภาพให้ดูนะครับเอาองค์นี้ผมบอกไปก่อนเลยดีกว่าถ้าใครจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่ว่ากันนะครับผมแล้วเราก็ว่ากัน องค์นี้เอาไป 7,000 บาทไม่ถึงหมื่นเลยนะเห็นไหมผมเอาแค่นี้เอากำไรในส่วนที่มันพอจะไปได้อะไรที่พอไปได้ก็เอา นะครับพอมีกำไรก็เอา ไม่อยากบอกว่าองค์นี้ซื้อมาหลายพันครับนะครับและซื้อมานานด้วย นะครับผมเพราะว่าเราศึกษา ประวัติอะว่าเฮ้ยน่าเก็บว่าต่อไปจะมีเกแล้วพอหลังจากนั้นมาก็ไปเจอเกจริงๆมีเกจริงๆแต่องค์นี้แท้ดูง่ายมากเดี๋ยวดูนะเนื้อสมเด็จเป็นไง คล้ายๆพิมพ์นี้นะไอเนื้อเนี่ยนะคล้ายๆจะไปออกของปี8595แต่ว่าของหลวงปู่นาคนะ8595แต่เก่ากว่าครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเก่ากว่ายังไงนะครับชอบเอาไม่ชอบอย่าเอานะครับอย่าซื้ออย่าขายนะครับจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายโอเคเป็นเข้าใจเนอะนะครับผมอ่ะมา 7,000 บาทถ้าแพงก็ผ่านแล้วไม่ว่ากันนะครับ section ต่อไปอาจจะไม่มีหรือถ้ามีก็หมื่น up นะครับปัจจุบันเนี่ยพระของสมเด็จโตนะหมื่น up หมดเลยนะอย่างเช่นนะพระสมเด็จโตที่ลงใน กุในวาดไอ้แบบในบาทวัดอินน่ะ ราคาหลักหมื่นต้นๆหมดเลยครับนะครับแต่องค์เนี้ย องค์เนี้ยสร้างก่อนนะองค์นี้สร้างก่อนนะครับองค์นี้เขาเรียกกันว่าพระสมเด็จนางใน นะครับพิมพ์แหวกม่านสร้างก่อนท่านลองหาข้อมูลดูก่อนได้ครับแล้วค่อยมาเอา 7,000 บาทไม่ลดงดต่อขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บครับเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับผมแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 นะครับย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะและต้องเชื่อมือเชื่อใจนะถ้าไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจอย่าซื้อนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย และองค์นี้อาจจะไม่มี section 2ผมเสียดายผมเก็บเลยผมเก็บดื้อๆเลย นะครับผมเพราะว่าผมถือว่าเป็นพระที่ทันยุคสมเด็จพุฒจารย์โตพรหมรังสีเราจะมาห้อยใช้มันก็ไม่เสียหาย ถูกไหมครับใครจะเล่นไม่เล่นก็สุดแท้แต่ผมเล่น นะครับไม่ต้องไปหาใบ cer เลยรับรองว่าชุดนี้เขาไม่มียังไม่มีออกใบ cer แน่นอน 1,000,000%นะครับอยู่ที่คนเล่นหรือไม่เล่นเท่านั้นเอง คนรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเอง โอเคนะครับผมเป็นเข้าใจฟังไม่ทันกอกลับเนาะครับผมมาครับเดี๋ยวผมขยายภาพให้ดูก่อน ปืด มาดูเนื้อหาครับ คือเนื้อหาพิมพ์ทรงเขาแท้แบบ ชนิดแบบ ไม่ต้องเถียง นะครับถ้าคนเล่นสายวัดระฆังสายสมเด็จนะดูแล้วแบบไม่ต้องเถียงเลยว่าพระอย่างเงี้ยเก๊เลยครับพระอย่างนี้แท้ดูง่ายตาเปล่าเลยด้วยซ้ำไม่แทบไม่ต้องเข้ากล้อง พอเข้ากล้องปุ๊บโอ้โหวางไม่ลงผมขอบอกเลยว่าเป็นพระสมเด็จที่วางไม่ลง นะครับแล้วเป็นพระสมเด็จยุคต้นๆของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับก่อนที่ท่านจะสร้างพระสมเด็จด้วยซ้ำลองไปหาประวัติอ่านดู นะครับแล้วถ้าเห็นพ้องต้องกันรีบกลับมาเอานะครับผมบอกให้เลยองค์นี้ จะอยู่นานเท่าไหร่ไม่ทราบเคิมๆเดี๋ยวผมอาจจะเอาออกก็ได้เพราะว่าเสียดายก็อาจจะเอาออกเลยนะครับผม นะครับเนี่ยครับ โอ้เนื้อมันมากเนื้อจัดมันมากดูแข็งแกร่งครับแต่นุ่มพอส่องแล้วนุ่มมาก นะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมหดลงมาแล้วลองมาเข้ากล้องดูครับ ของเก๊ระบาดเพียบครับทำไมถึงมีของเก๊ระบาด ก็เพราะคนรู้คนอยากจะได้แล้ว มันหาไม่ได้ไงพอเขาหาไม่ได้เขาก็ ของเก๊ก็ออกเลย ถูกไหมครับของเก๊ก็ออกเลย เนื้อหาไม่ได้ครับของเก๊นะครับผมพิมพ์ทรงก็จะเบลอดูอย่างนี้เห็นไหมครับภาษาศิลปะเรียกว่าแกะสดเลยบล็อกสดเลย เห็นไหมครับ เขาเรียกกันว่าสมเด็จนางในนะครับผม นะครับ พิมพ์แหวกม่าน น่ารักกระทัดรัดมากสี่เหลี่ยมกระหลัดเลยเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผม คล้ายๆกักไม้ขีดเลยนะครับผมแล้วก็ แจก คำว่านางในคงไม่ต้องบอกแล้วว่าแจกใครนะครับแล้วก็ให้ลูกหลานนะครับระดับเจ้านายอ่ะพูดง่ายสมัยก่อนเขาเรียกกันเจ้านายเนาะนะครับ แจกให้กับเจ้านายนะครับสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีแบ่งเป็นสองอย่างสองที่ เอาไปแจกเอาไปไว้ใน เพดานโบสถ์นะครับวัดระฆัง นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็เอามาแจกนางในเอามาแจกเจ้าใหญ่นายโตพูดง่ายระดับเจ้านาย ลองไปหาวิกิพีเดียหรือว่าใน Google ลองพิมพ์ ประวัติดูนะครับแล้วลองเข้าไปอ่านดูนะครับ เห็นเนื้อไหมครับ พระอย่างเงี้ยผมถามเลยนะ จะคล้ายๆกับหลวงปู่นาคไหมครับ คล้ายๆกับหลวงปู่นาคคล้ายๆกับปี85เลยนะครับผมของเก๊ยังไงก็ทำไม่ได้อยากของเก๊ยังไงก็ เนื้อคนละเรื่อง ผมพูดแค่นี้เนื้อคนละเรื่อง พระแท้ดูง่ายครับนะครับใครดูยากไม่ต้องเอานะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย ใครได้ส่องอ่ะผมว่าวางไม่ลงอ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหขอบปริขอบแยก100 กว่าปีองค์เนี้ย นะครับ เกือบ200 ปีแล้วเนี่ย สมเด็จนางในครับ นะครับ ใครไม่เข้าใจก็ลองไปพิมพ์ดูนะครับของเก๊มีระบาดนะครับผมแล้วก็บางทีก็ไปเจอของแท้ครับแต่ว่าภาพจะใหม่กว่านี้นะครับผมเพราะว่าเป็นของวัดดงมูลเหล็กนะครับขนาดของวัดดงมูลเหล็กยังน่าเก็บเลยครับผมบอกให้เลยนะครับ เอามาถอดพิมพ์ สมเด็จนางในถอดพิมพ์ ของที่ทางวัดดงมูล ดงมูลเหล็ก ฝั่งธนนะครับผมหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับนั่งปลกปลุกเสกให้ พิมพ์เดียวกันแบบเดียวกันแต่เนื้อหาไม่ได้ เนื้อหาความเก่าโอ้โหห่างกันเยอะครับห่างกันเยอะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เท่านี้ก่อน นะครับอย่าชะล่าใจครับถ้าท่านใดเล่นสายสมเด็จนะครับแล้วก็อยากจะเก็บพระสมเด็จหรืออยากจะได้สมเด็จไว้ห้อยคอนะครับผมในราคาไม่ถึงหมื่นแค่ 7,000 อย่างเงี้ย รีบๆตัดสินใจครับนะครับเดี๋ยวผมเสียดายผมก็เก็บเลยเพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเล่นสมเด็จ ของท่านสมเด็จพระจารย์โตนะ บางผมวัดระฆังเราเงินไม่ถึงใช่ไหมหรือว่าโอ้โหมันไกลเกินเอื้อม นะครับ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับนะครับ เอาของสมเด็จโตที่ทันสมเด็จโตนะครับราคาไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ย 7,000 อย่างเงี้ยเอาได้รีบเอาเลยครับนะครับขนาดหลวงพ่อโตในบาทวัดอินนะครับผมที่ท่านไปไว้นะครับผม ยังเป็นหมื่นอ่ะคิดดูอ่ะ นะครับ หลายหมื่นบางองค์ก็หลายหมื่นเลยบางองค์หายากๆพิมพ์หายากๆหลายหมื่น และองค์นี้ลองไปหาประวัตินะครับผมองค์นี้สร้างปี 2358 นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะนานหูนานมากเกือบ20 นาทีโอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจัดเรียงให้ดีๆก่อน เอาได้เอานะ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ